โย ว่าไงวัยรุ่น นิสสันอัลเมร่าเกียร์ออโต้ 2014 นะงวด 4,000 บาท ตลอดสัญญานะพ่อกับไอเสมรถซิ่ง มันจะธรรมดาได้ยังไงครับพี่น้อง ชมนะล้อแม็กโซ่กุลตะเข็บน้ำเงินข้างใน เบาะหนังออโต้นะ 1.2 E ครับรองท็อป 2014 ไมล์ 60,000 กิโลเมตร เกียร์ออโต้ งวด 4,000 ตลอดสัญญา บ้าไปแล้ว ถืกคักถืกแน่ผูดโพกผูกโพเงินเดือน 7,000 8,000 9,000 ซื้อได้ครับผมนะมึงจะไปขับมอเตอร์ไซค์หนังวะในเมื่อรถเก๋งนะงวดแค่ 4,000 บาทเองนะสิไปส้นตากลมตากฝนนะตากแดดให้หยังให้มันฮ้อนมันนั่งตากแอร์เย็นๆกับไอ้กับนิสสันอเมร่างวด 4,000 นะราคาขาย 289,000 บาท เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือ 269 งวด 4,900 ตลอดสัญญาออกรถ0บาท ส่งฟรีทั่วไทยก้าวไอ้ล้น